ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดซาวไฮ่ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ รวมทั้งนะคะ ในไลฟ์สดของเราด้วยนะคะวันนี้เรามาไลฟ์สดนะคะใน กิจกรรมวันนี้เรามีกิจกรรมมีเวิร์กช็อปนะคะซึ่งเราทำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะใครผ่านมาก็แวะมาทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะวันนี้เราไลฟ์สดนะคะสองอย่าง งาสลัดสลัดงาแต่ไม่ใช่โจรสลัดเนี่ยขนม นี่ <laughs> นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้สามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นได้กี่วัน อ๋อได้2 วันมันเป็นขนมสดนะคะทุกคนเราก็ต้องซื้อแล้วทานเลยนะคะเอาไปใส่ตู้เย็นก็ไม่ดีแล้วมันจะแข็งใช่ไหม มันไม่ควรใส่ตู้เย็นนะคะเอาไว้นอกตู้เย็นได้2 วันนะคะเราต้องรีบทานนะคะถ้าหลายวันกว่านั้นเนื่องจากมันเป็นแป้งนะคะมันก็เลยจะบูดเราไม่ได้เนี่ยไม่ได้ทอดไม่อะไรมาทำยาก นะคะ แค่การห่อก็โอ้นะคะใช่ความอดทนมีไหมความละเมียดละไมเลยแหละนะคะต้องอุตสาหะดูใบตองก็ต้องตัดนะคะนี่เดี๋ยวเราให้ดู ใบตอง นี่ เราต้องตัดแบบนี้แล้วก็ห่อ กว่าจะได้เฮ้ย ไม่ใช่ง่ายๆ อันนี้เราขายยังไงนะคะ ห่อละ2 บาทนะคะ นี่ ซื้อ10 บาทก็กินอิ่มแล้วนี่ลูกใหญ่อยู่นะคะ มีส่วนผสมของงานะคะงาดำงาขาว ถั่วคั่วนะคะแล้วก็แป้งนะคะ มองเห็นหรือไม่ อ๋อหน้าร้านไม่มีขายอันนี้ให้ทุกคนได้ชิมได้ด้วยใช่ไหมคะโอ้โหเดี๋ยวเราต้องลองชิมอันนึงก่อนนะคะชิมให้ คนในไลฟ์เราดูก่อนว่า ให้เขาอีสานเล่นๆ
ลูกค้าจองล่วงหน้าเลยนะเนี่ย งานสลัดเนี่ย
ใช่ถ้าว่าต้องการเยอะลูกค้าเข้ามาในเพจนะคะแล้วก็มาจองได้นะคะ ต้องสั่งล่วงหน้า นี่นะคะทุกคน กินโชว์กินโชว์ <laughs> นี่ เต็มคำ
กินโชว์
1 2 3
มาแล้ว กินไอติมโชว์ได้ปะ ไอติมก็มีนะคะ
ไอติมก็มี
อร่อยที่สุดเลย
<laughs> อร่อยมากหอมงา สามารถชิมได้หรือมาห่อก็ได้นะคะ ค่ะมาลองทดลองห่อได้นะคะ
ห่อแล้ว
วันนี้นะคะเดี๋ยวให้วิทยากรเราแนะนำตัวก่อนนะคะว่าจากร้านไหน
ก็สวัสดีนะคะ มาจากร้านข้าวเกรียบปากหม้อกับงาสลัดค่ะ ชื่อจริงๆชื่อมาลัยพรอินสว่างนะคะ อยู่อำเภอห้วยคตค่ะ วันนี้ก็จะมาถ่ายทอดเรื่องขนมนะคะ เป็นวิทยากรจากของอำเภอห้วยคตก็อยู่หลายรอบค่ะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะเอาไปสานต่อหรือเปล่าเพราะว่าการขั้นตอนการทำก็จะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เริ่มจาก ไส้มันนะคะไส้ขนมนะคะ
320
ที่กว่าจะมาเป็นแบบนี้นะคะ
เอาตามปะทางนั้นก็ได้มั้งเห็นปะ
ใช้เวลานะคะตัวนี้จะเป็น เป็นใช้ข้าว มะพร้าวทึนทึกแล้วก็มะพร้าวกะทินะคะขูดนะคะเสร็จแล้วเอามากวนกับน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่เกลือตัดนิดหน่อยค่ะนะคะแล้วก็กวนจนเหนียวอะค่ะจนที่ใกล้จะปั้นได้ทีนี้เราก็เอาถั่วคั่วงาคั่วนะคะสีขาวกับสีดำนะคะแล้วก็เอามา คนให้เข้ากันเสร็จแล้วพอเหนียวได้ที่พอดีพอปั้นได้นะคะเราก็จะเอาไปปั้นค่ะพอปั้นเสร็จแล้วเราก็จะไปตากแดดประมาณ1วันนะคะให้ไส้เขาแห้งค่ะเพราะเวลาเดี๋ยวมาห่อเนี่ยเขาจะได้ไม่ชื้นจะอยู่ได้2วันนะคะ เสร็จแล้วพอเราตากแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาอบควันเทียนอีก1คืนค่ะ
หอมว่าหอม
ค่ะเสร็จแล้วในตัวไส้เขาก็จะเสร็จนิดนึงนะคะเวลาทำ ตัวแป้งจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะตัวแป้งก็จะใช้ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะสัดส่วนนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียว1กิโลกรัมนะคะแล้วก็ใช้ น้ำตาลทรายแค่4ขีดค่ะแล้วก็ นอกนั้นก็ใช้กะทิค่ะกะทิก็ประมาณ1กิโลนะคะผสมให้เข้ากัน
หัว
ใช่ค่ะทั้งหัวทั้งหางนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งในไฟ
ใช้อะไรนะฟังไม่ชัด ใช้หัวหรือว่าใช้ผัว
ใช้หัวกับหาง
ใช้หัวกะทิค่ะกับหางกะทินะคะรวมกันได้ค่ะ
ผัวเนี่ยไม่ใช่ ผัวเนี่ยไม่ใช่ผัวออยนี่ใช้ไม่ค่อยได้นะ ถ้าผัวออยใช้ได้
เสร็จแล้วเรา ไปใส่ ถาดนึ่งประมาณ1ชั่วโมงนะคะใช้เวลานิดนึงค่ะ1ชั่วโมงนะคะอันนี้หนูก็จะนึ่งไว้ตั้งตอนเย็นนะคะเย็นของวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยหนูก็มาขายเขาจะไม่บูดนะคะเพราะว่า1ชั่วโมงนึงแล้วค่ะ
อ๋อเรานึ่งเราสามารถเอามาใช้ได้เลยใช่ไหม
ค่ะเราต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะแป้งเนี่ยค่ะต้องให้มันเย็นก่อน1กิโลจะได้ประมาณ500ลูกค่ะ
500 ลูก
ค่ะ แล้วก็ งากับถั่วนะคะเราจะใช้งาสองอย่างค่ะทั้งงาขาวและงาดำนะคะแล้วก็ถั่วจะคั่ว ใช้เฉพาะอาทิตย์ ใช้เฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะจะไม่มีการ เก็บไว้นะคะจะใช้แค่
งานี่ต้องคั่วไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้พอเหลือปุ๊บเราก็จะเอามากวนไส้เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะเราก็จะใช้แค่อาทิตย์ต่ออาทิตย์คือของจะเป็นของใหม่ตลอดค่ะ จะไม่มีการค้างนะคะ
แล้วงานี่คั่วไหมคะ
งาคั่วค่ะ
คั่วหมดเลย
เราใช่ค่ะเราก็จะคั่วในเตาถ่านที่หลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอางาคั่วค่ะ ก็จะได้ใช้ไฟที่ไม่เปลืองค่ะใช้ไฟอ่อนค่ะคั่วมันก็จะหอม เสร็จแล้วก็จะมาสู่ขั้นตอนในการห่อนะคะ เราก็จะใช้ถุงมือที่เป็นพลาสติกเนี่ยค่ะถ้าไม่ใช้เป็นพลาสติกมันจะติดมือค่ะ
เป็นกล้องหน้าก็เลย
อ๋อ
มันไม่สามารถ
ค่ะ นะคะ
ได้
เราก็จะมาบี้ๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็
พอเราไลฟ์นี่เราหมุนไม่ได้
ใส่ไส้ไปนะคะปั้นเป็นกลมๆแล้วก็มาคลุกกับถั่วงาใน
หมุนมันก็จะขาดช่วงไง
มันไม่สามารถ
ที่กระป๋องที่เราเตรียมไว้นะคะ
อันนี้โดนป้าปอ
เสร็จแล้วเราก็มาห่อได้เลยค่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเขาจะใช้เวลานิดนึงค่ะแต่ว่าพอมาห่อมาอะไรเนี่ยก็จะไม่ใช้เวลานานแล้วค่ะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ห่อละ2 บาทนะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะส่วนมากในอำเภอห้วยคตนะคะก็จะขอเป็นขนมเบรก สั่งเป็นขนมเบรกค่ะหนูก็จะทำของหนูก็จะมีหลายอย่างนิดนึงค่ะมีขนมกล้วยขนมอะไรพวกนี้ค่ะขนมไทยๆนะคะแล้วก็จัดเป็นชุดๆทำเบรกให้เขาค่ะเขาก็จะสั่งตลอดค่ะ อันนี้ก็หาเวลาว่าง
ถ้าสนใจนี่จะติดต่อได้ที่ไหน
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ค่ะ 0898587454 ค่ะ
ขออีกรอบ
0898587454 ค่ะตรงเลยค่ะ
โอเค สนใจตรงได้เลยจ้ะ
ค่ะก็ไปอบรมมาหลายที่ยังไม่เห็นมีใครต่อยอดเลย
อันนี้คือ
ไม่รู้ว่ามันยากหรือว่ายังไงค่ะ
อันนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยเนาะ
เริ่มห่อได้เลยค่ะ
นี่ใบตองตัดแบบนี้นะคะ
ใบตองเราจะใช้เป็นใบตองป่านะคะ
กล้วยน้ำว้าได้ไหม
กล้วยป่าค่ะ กล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะนะคะ
แต่
แต่ว่า
บางทีเขาก็ความหนาเขาไม่เสมอกัน
ใช่ค่ะความหนาไม่เสมอกันด้วยค่ะมันก็จะทำให้เราแตะมันจะทำให้แตะมันก็ห่อไม่สวยค่ะ
เอาห่อยังไงจ๊ะ คุณป้าค่ะห่อยังไงคะอย่าเพิ่งห่อให้หนูสอนด้วย
ใช่ใช่นี่เขาให้กดอย่างนี้
เดี๋ยว
มันจะไม่ห่อเหมือนขนมไส้ๆนะคะ มันจะห่อ
อ่า ดูวิธีการห่อ
ค่ะเดี๋ยวดูวิธีการห่อนะคะ
เราจะใช้ฝากระป๋องเนี่ยค่ะวางนิดนึงให้เพื่อให้มันเรียบนะคะพี่ แล้วนี้วาง
นี่วาง
เราตรงหัวมันเนี่ยนะคะตรงหัวตรงนี้ตรงแข็งๆตรงนี้เข้าหาตัวค่ะนะคะเราก็เอานี้วางนะคะเสร็จแล้วเอามือนี้กดไว้สองอันนี้สองนิ้วกดค่ะ
อันนี้นี่กดไว้ทั้งสองข้าง
สองนิ้วกดอย่างนี้ค่ะ
นิ้วกดเขาบอกว่านิ้วกด
พอกดปุ๊บมันหัวหางมันก็จะกระดกค่ะ
กด อ๋อ
กระดกขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
มันจะกระดกขึ้นมา
เออง่ายง่ายง่าย
มันจะไม่
อ่า
ลองทำได้นะคะ
ลองห่อได้นะ
ลองห่อได้นะคะห่อแล้วชิมเลยนะคะชิมได้เลยสามารถห่อแล้วก็ชิมได้เลยนะคะ
ชิมเลยไม่ต้องห่อได้ไหม
สวยด้วย
ได้ค่ะแต่เราอยากให้ได้ feel แบบว่าอ๋อเราห่อได้นี่นะคะห่อแบบนี้นะคะมาชิมได้นะคะชิมฟรีนะคะวันนี้เชิญได้นะคะ
มาชิมได้เลยตรงนี้
ทำไมยิ้มเปื่อยๆอ่ะทำไมไม่ชิมของเราอ่ะ
ห่อแล้วไปได้เลยหน้าร้านหมดแล้วค่ะ
<laughs> ได้ค่ะเอาไม่มาชิมได้เลยค่ะไม่ต้องห่อก็ได้นะคะ
ชิมได้ค่ะมาชิมได้เลยค่ะเอาไม้จิ้มได้เลยค่ะ
ลองห่อไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้น้องเขาสอนเลยค่ะ เนี่ยค่ะมาด้านข้างด้านนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ปอ
ไม่เป็นไรค่ะขอชิมอย่างเดียว
ได้
กินได้หลายห่อก็ได้นะคะ
ละลายห่อก็ได้นะคะไม่ห่อก็ชิมได้ค่ะ
ไม่เคยกิน
อร่อยค่ะติดใจแน่นอนนะคะ ห่อกันใหญ่เอาห่อเข้าเดี๋ยวเราเผื่อเราทำข้าวเด็กงานเราแบบนี้ห่อแบบนี้มั่งนะคะห่อไส้เลยแล้วแข่งกับไอ้สลัดงาสลัดเลย นะคะอันนี้ถ้าเราห่อแบบนี้เราก็
ถ้าใส่แบบนี้ใส่กระทงมันจะไม่น่าทานใช่ไหมคะ
ใช่
พอแล้วห่อแบบนี้ปุ๊บ
ใช่มันน่าทานขึ้นนี่นะคะสวยกระจุงกระจิงกระจอกกระแจกเลยนะเนี่ย นะคะ
ชิมได้
พูดภาษา อันนี้หนูพูดอะไรอ่ะ
พูดภาษากะเหรี่ยงแน่ว่าห่อมันน่ารัก
อ๋ออยู่ได้อยู่
กระจุกกระจิก
กระจุกกระจิก
จะแจมาแม่
เจ๊เจ๊แม่แม่
ใช้
เจ๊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 
จะแจมาแม่
อยู่แล้วเจ๊กระเบกได้อยู่เจ๊กระเบกได้อยู่อุ้ยเกยอย่ากู้อยู่
แปลด้วยแปลด้วยแปลด้วย
ฮะ
แปลด้วย
ห่อกระเจี๊ยบเล็กอร่อยมาก โอ้โหนะคะทุ่มเทอย่างหนักนะคะยังไงก็ใครสนใจนะคะ ทักเข้ามานะคะ ที่จริงเรามีด้อมนะคะด้อมเกษตร ด้อมตลาดซาวไฮ่นะคะทักมาได้นะคะ ต้องการสินค้าชนิดไหนนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะเข้ามาใน เพจ Facebook ตลาดซาวไฮ่ก็ได้นะคะต้องการสินค้าชนิดไหนหรือว่า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สมควรแก่เวลานะคะวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะคะร้านขนมงาสลัดเรื่องสลัดงาเนี่ยนะคะได้มาทำให้พวกเราได้ดูให้ชิมนะคะ วันนี้นะคะชิมฟรีนะคะ ซึ่งหลายคนก็ชิมไปหลายหลายอิ่มแล้วแหละนะคะค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณนะคะร้านงาสลัดนะคะใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะที่มาให้ความรู้แก่เรานะคะแล้วก็
มือบังหน้า
<laughs> มาทำขนมให้พวกเราได้ชิมนะคะ ค่ะวันนี้ก็ ยังไงก็ฝากร้านงาสลัดไว้ด้วยนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ โอกาสมาหน้าก็รบกวนใหม่แต่เราก็มาดูยังไงก็อย่าลืมเข้าไปในเพจของ Facebook ของตลาดซาวไฮ่ด้วยนะคะ รอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีนะคะสำหรับแฟนของตลาดซาวไฮ่นะคะ
ลองห่อไหมคะ
ลองห่อไหมคะ ทำไมถึงชื่องาสลัด
เนี่ยค่ะ
พอไปคลุกแล้วเราต้องสลัดอย่างนี้ค่ะไม่งั้นมันจะติดเยอะ
<laughs> เพราะกลัวเปลืองนั่นเองเขาก็เลยสลัดงา
ก็เลยเป็นงานสลัด
ใช่ก็เลยเป็นกับ การเพาะปลูกการ เก็บเกี่ยวเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ ซึ่ง ได้ค่ะ
อ๋อเลยได้
ซึ่งเมล็ดพันธุ์นี้นะคะทางตลาดนะคะเราก็มี นะคะมีแจกให้กับนักท่องเที่ยวนะคะท่านใดนะคะที่มาแล้ว เขาเรียกอะไรนะพี่โป
เช็คอิน
เช็คอินนะคะได้ตรงไหนก็ได้นะคะของตลาดซาวไฮ่นะคะ แล้วก็สามารถไปรับเมล็ดพันธุ์พืชนะคะได้ฟรีนะคะที่ร้านของฝากตรงทางเข้านะคะรับได้นะคะก็ เอารูปไปแสดงไว้กับ น้องนะคะหรือว่าคุณครูตูนนะคะครูตูนที่ อยู่ร้านนะคะสามารถรับเมล็ดพันธุ์ผักไปปลูกได้ฟรีเลยนะคะแค่ง่ายๆแค่นักท่องเที่ยวเช็คอินกับตลาดซาวไฮ่แค่นั้นเองนะคะค่ะ